นั่นเตอะล้อหน้าก็มาติดหลุม ขยับล้อด้านหน้าก็ลำบาก ทางมันแคบ ขยับมาด้านหลังก็ทางชันแหม ฮานี่บ่เฮ้ย ถ้าแถวนี้ก็บ่มีคนเหีย โยกไปก็โยกมา โยกมาก็โยกไปนะครับท่านผู้ชม รถบ่ขยับเลยสักนิดนึงนะครับ ต้องสตาร์ทรถเร่งไปด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ โอเค โอเค เร่งเลยครับ สตาร์ทรถเร่งนี่แหละครับ ล้อหน้าเลี้ยวบดีก็มีโอกาสตกหลุมเลยนะครับ รถตกเลยนะครับ ค่อยๆ ค่อยๆ รอดตัว รอดตัว โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้บ่าวแจ็คก็พาท่านผู้ชมไปเที่ยวต่อนะครับ ไปที่สันอ่างเก็บน้ำบางพระศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ ตามบ่าวแจ็คไปเน้อ
ไบค์เกอร์ ตะลอนไปทั่ว
หมายอุโมงค์ต้นไม้ ถนน3144 ตอนนี้ก็ 5:11 นาทีนะครับ แถวตรงนี้ก็เป็นแหล่งนะครับ เป็นแหล่ง พักผ่อนอีกจุดหนึ่งนะครับ ของอ่างเก็บน้ำบางพระนะครับ ตรงนี้เราขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปได้ใช่ไหมอ่ะ <laughs> มาแล้วนี่ นี่นะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมีร้านค้านะมานั่งกินกันตรงริมทางตรงนี้แล้วก็ริมอ่างกับบรรยากาศที่ เป๊ะเวอร์เลยนะครับท่านผู้ชม มีส้มตึงส้มตำมีอาหารมีเครื่องดื่ม ขายนะครับ มะ เนี่ย โอ้โห อันนี้ก็มีแฮมเบอร์เกอร์ สวยงาม โอ้โหมาจอดตรง ทางขยะเนี่ยนะ โอ้โหเข้ามาจับปึงจับปลากัน ไปดีกว่า ตรงนี้ขยะ ไก่ย่าง อาหาร แค่ขับผ่านนะครับท่านผู้ชมเนาะ อาหารตามสั่งอะไรก็มี เย็นตาโฟ ส้มตึงส้มตำ โอเคไปต่อไปต่อ ไม่รู้ตรงสันอ่าง ตอนนี้เวลา 5:17 น. 5:17 น.ไม่รู้ว่าเขายังให้เราเข้าได้อยู่หรือเปล่าเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าบ่าวแจ๊คก็เคยมาทำคลิปหลายครั้งแล้วนะครับ แต่พอมาแล้วก็อยากจะไปดูบรรยากาศ อีกอะตอนเนี้ยครับดูดิ เนี่ย เนาะ ช่วงนี้รถจะเยอะหน่อยนะครับช่วงเวลาเขาเลิกงานกันเนาะบ่าวแจ็คดาวอีกแล้วนะครับแต่ก็จริงๆประมาณ5 โมง 4 โมง 5 โมงนี้ก็เขาก็เลิกงานนะเนาะ หรือไม่ก็ไปทำงานกันเงี้ย เนี่ย คนขึ้นไปวิ่งบนสันอ่างกันนั้นน่ะ ตอนนี้ 5:19 น.บ่าวแจ็คไม่รู้หรอกนะเวลาปิดเปิดเปิดปิด ของอ่างเก็บน้ำตัวเนี้ยหรือว่าเขาจะให้เราเข้าได้ตลอดเนาะ ก็ไม่เป็นไรเราก็ลองเข้าไปดูนะครับ เห็นมอเตอร์ไซค์ขับเข้าไปก็คือคงเข้าได้แหละครับ แตงโม ก็เข้ากันตรงนี้เลยนะครับ นี่คนเขาก็มาถ่ายรูปกันช่วงเวลานี้เลยนะครับเนี่ยเห็นปะ นักท่องเที่ยว แต่เดี๋ยวค่อยจอดเนาะ เราจะเคยทำคลิปนะท่านผู้ชมก็ดูได้นะครับเซิร์ชเข้าไปดู คลิปอะ เดี๋ยวเนี่ยขับรถไปเรื่อยๆนั่นเห็นไหมอะ เขาให้เข้าไปเปล่าวะ ห้ามผ่าน ลานจอดรถ จะดูเปล่าครับท่านผู้ชม จะขึ้นไปดูบรรยากาศข้างบนกันเปล่า โอเค ไป มาบางพระก็ขึ้นไปดูบรรยากาศจุดชมวิวแล้วกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ข้างบนนะครับบันไดนะครับกี่ขั้นก็ไม่รู้นะครับ ตามบอกแจ็คไปเนอร์ ตอนแรงแล้วครับ5 โมงกว่า เมื่อก่อนตรงนู้นนะเขาจะให้เราขับรถเข้าไปถึงนู้นขึ้นไปข้างในแต่เดี๋ยวนี้เขาให้เราจอดแค่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ เป็นลานจอดรถตรงนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรเราก็มาดูแค่ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็อ่านกันเอาเองนะครับตรงนี้ นี่ กับบรรยากาศ โอ้โหวันนี้บ่าวแจ็ค ขับรถเลาะทั้งวันนี่ บรรยากาศคนนิยมเขานั่งกันตรงป่าหญ้าเนาะ เดินแค่ครึ่ง เดินแค่ครึ่งก็เมื่อยขาละ เมื่อยขาปวดขาละ แต่ดีนะที่มันมีลมอะ ดูใบหญ้า ผิวอ่ะใบหญ้าผิวอ่ะ โอ้ เมื่อยแข้งเมื่อยขา พระอาทิตย์ใกล้จะอัสดง อีกนานใกล้จะลับฟ้า นี่ โอ้ย เดี๋ยวหาขอนั่งก่อนเถอะ หาเมื่อยขา เมื่อสักครู่บอกจะอยู่ตรงนู้น เห็นป่ะตรงนู้นนะ 2-3 จุดตรงนู้นนะ ที่เอารถเข้าไปจอดตรง ลานกลางเต็นท์นะ ครับตอนนี้บ่าวแจ็คอยู่ที่สันอ่างบางพระนะครับศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับท่านผู้ชม มานั่งกินบรรยากาศก่อนเดี๋ยวค่อยกลับบ้านนะครับ ดูผมบ่าวแจ็คดิลมมันพัดอ่ะ มันลมมันโอเคเลยบรรยากาศนี่มันเย็นแล้วนะครับท่านผู้ชม360 องศาเนาะ หมอ เหมาะแล้ว จากบ้านเบาแจ็คมาที่นี่นะก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหน่อยๆนะครับ ก็ขับรถสบายๆไม่ไกลมากนะครับ ก็เลยใช้เวลาตรงนี้นั่งตรงนี้ให้นานๆหน่อยแล้วค่อยกลับบ้าน มาตั้งแต่เช้า <laughs> ดูดิดูข้างหลังบาเจ๊ดิก็เป็นสันอ่างที่นักท่องเที่ยวแล้วก็คนแถวเนี้ยเขามาออกกำลังกายกันเนาะตอนเย็นๆนะ เครื่องบินเครื่องบิน เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ม่วน ม่วนอกม่วนใจ หิวอีกละ เดินขึ้นบันไดเมื่อตะกี้หิวข้าว ลมเย็น ลมเย็นอากาศดีนะครับไม่ร้อนแล้วนะครับเพราะว่ามันเย็นแล้วเนาะ มาก็มาแนะนำมาให้ช่วงตอนเย็นๆกับเช้าๆอ่ะ กับบรรยากาศที่นี่ อ่างเก็บน้ำ บางพระ
คงเป็นลมแล้ว สตาร์ท
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแจ็คเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ่าวแจ็คกำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับยังไงยังไงแล้วนะครับสนับสนุนช่องบ่าวแจ็คนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยนะครับช่องไบค์เกอร์ตะลอนไปทั่วนะครับ ปีกบาลาเนอร์ปีกบาลาเนอร์